สวัสดีค่ะ แตงโมทักทาย FC สวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนค่ะ มื้อนี้เป็นช่วงเช้าๆของวันที่ มื้อนี้เป็นวันที่ 20 แล้วเนาะค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้แม่ครูก็พร้อมทีมงานเฮาค่ะ ไปขึ้นบ้านใหม่เสี่ยจวน หรือว่าจะเป็นปู่ตาเฮาพาลูกพาหลานไปขึ้นบ้านใหม่ของเสี่ยจวนก็ได้เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ สำหรับ บ้านเลขที่เนาะค่ะ FC เฮาค่ะถามไถ่เข้ามาหลายค่ะ สวัสดีค่ะ FC ของแตงโมเนาะค่ะ สวัสดี FC ทางไกลและทางไกลต่างประเทศแน่ค่ะบ้านไกลเรือนเคียงเฮาแน่ต่างจังหวัดแน่ค่ะ เป็นจังไดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 20 แล้วเนาะค่ะ สำหรับ FC ที่รอคอยค่ะ ลูกปิงปองหรือว่าแม่ครูเฮาจะไปหยิบจับ ค่ะลูกปิงปองอยู่ศาลคุณแม่ฮันนี่ค่ะ ก็ได้มือแล้วเนาะค่ะ ปู่ให้มือให้เว้นมาแล้วค่ะ ทักทายค่ะ ทักทายทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เป็นจังไดค่ะ FC ค่ะโศกหมานกันบ่ค่ะ FC ท่านใดยังบ่โศกบ่หมานเฮากะ ใจเย็นๆเนาะค่ะ สะสมบุญไปนำปู่เฮาไปก่อนค่ะ เพราะว่าการสะสมสร้างบุญหรือว่าโชควาสนาค่ะ ทุกคนเฮาก็อยู่ได้ ด้วยความหวังค่ะ หวังหยังค่ะ หวังว่าจะได้โชคได้ลาภค่ะ ค่ะ ขนาดลูกหลานปู่เป็นลูกเป็นหลานปู่อยู่นำปู่แท้ๆเนาะค่ะ ปู่ก็ยังบ่ให้ตัวเดียวค่ะ ยังแตงโมที่ปู่ก็ให้90ให้16ให้19ไปจังซี่ค่ะ วันนี้ค่ะ ทีมงานแต่ละคนค่ะ แนวทางก็จะบ่คือกันเนาะค่ะ เฮาก็ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะเฮามักตัวใด เฮาก็จัง ลองเสี่ยงลองอธิษฐานเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับ FC ที่มามื้อนั้นเนาะค่ะ ที่มาให้ปู่หรือว่าแม่ครูเฮานั่งรถให้เพิ่นก็ยังบ่ได้อยู่ค่ะ ทะเบียนเพิ่น32เนาะค่ะ ค่ะ แนวทางเฮาก็มา32คือจังปู่บอกว่า พอสิให้แม่ครูเฮาไปหยิบลูกปิงปอง สองลูกค่ะ ให้อาจารย์สมจิตบ่อทองเฮาจับสามลูกค่ะ ก็เป็นปริศนาเป็นคำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะ FC ท่านใดค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งบางท่านก็อาจจะได้แตงโมก็บอกคลิปไปอยู่เนาะค่ะสำหรับเลข32ค่ะ บางท่านก็บอกว่าเอาเลข32มาแต่ไสค่ะ ก็คือเพิ่นก็จำเอาคำบอกคำจาของปู่เฮาละค่ะ ปู่ให้แม่ครูเฮาไปหยิบ สองลูก ให้พระอาจารย์สมจิต ให้อาจารย์สมจิตบ่อทองเฮาจับสามลูกค่ะ ปู่ก็เว้าดูเป็นพิเศษเนาะค่ะ FC เฮาก็เลยจำเอาคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ มื้อนี้ค่ะ แตงโมก็สิเอาคลิปเนาะค่ะ คลิปที่แม่ครูค่ะแสดงอยู่เทิงเวทีที่อยู่บ้านเสี่ยจวนมาให้ชมเนาะค่ะ เป็นการแสดงสดๆ ร้องสดๆ ของแม่ครูเฮาค่ะ สำหรับแนวทางของปู่ตา 1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะ ปู่บอกว่า 6 ค่ะ เพราะว่าปู่เฮาเฮ็ดจาน 6 ตั้งแต่ต่องวดแล้วก็ปู่บอกว่างวดนี้ให้ระวังพี่น้องค่ะ สำหรับเลขพี่น้องเนาะ เฮาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ มีตัวไหนแน่ค่ะ เฮาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าปู่ว่ามี 6 ค่ะ เฮาก็ลองไปเบิ่งเนาะค่ะ อันใดมันเป็นเลขพี่น้อง เฮาก็พินิจพิจารณาเอาค่ะ บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ไปชมค่ะ การแสดงของแม่ครูเฮามื้อวานนี้เนาะค่ะ แตงโมก็เพิ่งจะเอามาลงคลิปให้เฮาได้ ให้พ่อพี่น้องค่ะ ได้เพิ่งได้ชมเนาะค่ะ สำหรับ FC ที่มาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ของเสี่ยจวนบ่ได้ค่ะ แตงโมก็มีคลิปเนาะค่ะ ที่แม่ครูกับอาจารย์สมจิตเฮาแสดงอยู่เทิงเวทีให้เบิ่งพร้อมค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ FC เฮาจะเสี่ยงโชคเนาะค่ะ 19 ค่ะ 19 แล้วก็ 4106 เนาะค่ะ ค่ะ แตงโมก็สิโชว์แนวทางของมื้อวานนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา แล้วก็เอาไปเบิ่งเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ แล้วก็เฮาก็เอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งว่าปู่เฮาเว้าจั่งใดแน่ค่ะ แตงโมเขียนอันใดลงแน่ค่ะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้าซั่นก็เบิ่งเบิ่งหลายๆรอบ รีหลายๆรอบเอาเนาะค่ะ ถ้าซั่นก็แคปหน้าจอไปเบิ่งเอาเนาะค่ะ ถ้าบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ ไปเบิ่งแม่ครูเฮากับอาจารย์สมจิตแสดงอยู่เทิงเวทีเนาะค่ะ เป็นบทเพลงที่แม่ครูแต่งเองค่ะ แล้วก็ร้องเอง ร้องคู่กับอาจารย์สมจิต บัวทองเนาะค่ะ ค่ะ ไปติดตามพร้อมๆกับแตงโมพารวยค่ะ ค่ะ ใครลืมเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามค่ะ กดแชร์พร้อมเนาะค่ะ เป็นการให้กำลังใจทางทีมงานเฮาค่ะ ไปติดตามพร้อมๆกับแตงโมค่ะ
พร้อมนะคะ
อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ตามไปเด้อค่ะเด้อ ค่ะ
ไปลุ้นโชคนำกัน
คันผู้ใดนะคะ แตงโมพารวย น้องไอซ์พารวยได้ เอาเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนนะคะ บันทึกแผ่นเสียงแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ติดตามนะคะ เพราะว่าแม่ครูก็สืบสานต่อจากคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานไปขอโชคเนาะค่ะ ได้โชคได้ลาภ ก็เลยสิได้ไปแก้บนวันที่ 29 มกราคม 2568 นะคะ
คิดฮอดเขาหลังที่ไกลอยู่ กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฝากถึงน้องบ่ลืมลง ยังรักมั่นคงด้วยสัจจะวาจา
อย่าได้พบน้องนางอีกครา 14 กุมภาน้องจ๋าอย่าลืม หรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่ง หรือไปหลงแสงสีเมืองไกล ไอ้คนนี้ยังคิดน้อยใจ จะรู้บ้างไหมว่าข้างตรง
อายเอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้อายอย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเขาเป็นสีเงาเงาคำเว้าบ่เสือนใช่เอ๋ยใช่น้องสิกับเก้าคนปีหน้าพบกัน
ไม่หวานหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หัวว่าไอ้ค่อยอยู่เป็นจังไหนกะสิฮักมอบสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนลอยมาเก็บน้ำนางนอง สีนางของ คอยคอยเจ้า
ค่ะขอฝากไว้นะคะ ก่อนล่ำก่อนไม่นะคะอดีตรักกุหลาบแดงเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube ของแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองได้นะคะเด้อค่ะ
ขอบคุณครับผมฝากไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราฝากอีกเพลงนึงก็แล้วกันเพลงครูนะครับ
ฟังเพลงซาซา
คาดซีเมนครูครับผมอยู่ใน
ฟังเพลงซาซาซึ้งๆจังหน่อยเนาะ
พี่น้องก็ไปในฟังใน YouTube ฟังใน YouTube ได้นะครับมี MV ออกมาแล้วมีคาราโอเกะพร้อมนะครับอยากฝึกร้องเพลงครูก็ เรียนที่เข้าไปทั้ง YouTube ก็แล้วกัน
ค่ะซีเมนครูเป็นเพลงซาซานะคะ เป็นผลงานเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะ ลองคู่กับอาจารย์สมจิตบ่อทองขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ FC สุภูสุคนนะคะ มาแล้วหางเครื่องด้านหน้าเวที มือนี้บ่นั่งแล้วว่ะ <laughs> มาแอวอ่อนเลย
มากราบองค์โป เพื่อบูชาเสริมบารมีจะกี่เดือนกี่ปี บ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้ว คนของใจที่อ้ายตามมาถึงอยู่สุด ขอบฟ้า กำแพงเจ็ดสันบ่ได้หวั่นไหว
เสียงอายคนนั้นคือเคยพบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทจร ทำที่อมรตอนอายหนีไป เหมือนตำนานรักนกกระจาบไอบินหนีไป ถึงสิเกิดชาติใหม่ แต่ว่าหัวใจน้องบอกเคย
กำแพงเกตันไอ้สิฝ่าฟันในถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายครั้งสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายนั่นเด้อเมียเก่าสิบอกปากเว้า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิมน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเป็นอายหัวใจจนจอ เรื่องในอดีตสองคนเขาเคยสั่งเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้หนอ สิขอสร้างบุญ เพื่อจะหนุน นาง
ก่อนแพ้กันแล้วกันครับผมพลาดซีเมนคูนะครับ แต่อีกก่อนหนึ่งไม่ล่าสุดสำหรับแม่ครู่หอมหวนกำลังบันทึกแผ่นเสียงกำลังเข้าห้องอัดอยู่คือเอาเพลงเก่าของ แม่ฮันนี่ศรีสารมาสานต่อครับน้ำตาหล่นบนที่นอนนะครับบนดบนาน
กำแพงเกตันไอ้สิฝ่าฟันในถึงหมายต่อให้ชีพสลายครั้งสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่าง บอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบอกปากว่า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิมน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเป็นอายหัวใจจนจอเรื่องใน อดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อ
จนมาฮอดชาติน้อง
จนมาฮอดชาติหนอ สิขอสร้างบุญ
บุญ
เพื่อจะหนุน
จะนา
นาง
ขอบคุณหลายๆครับผมฟาดซีเมนคูนะครับ
ค่ะเป็นผลงานเพลงซาซาซึมซึมกินใจนะคะ ค่ะขอฝากไว้เด้อพร้อมกับเสียงแค้นแทนใจร้องคู่กับอาจารย์สมจิตบ่อทองค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับผม ก็ถือว่าเอาก่อนล่ำแล้วก็เพลงมา เปิดซิงอยู่บ้านของป้าจวนกันแล้วกัน
เย็นเอาเงินพ่อเอามาให้นักร้องหน่อย เอามาหมดเลยนะลูกคนละ1,000เงินพ่อมีอยู่2,000เอามาคนละพัน เอามาหมดเลยลูกพ่อว่าจงไว้ดอก <laughs> เป็นสัก เออ คือเป็นทักษะเหรอบอกให้คือมูเหรอ ป้าบ่ต้องจงไว้ดอกประสานป้าคือเป็นทักษะเนาะ เป็นอายคนใส่ฮะนี่ เออ เออ อ่ะ ตีบ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
อาน้องเกียรติเป็นคนจ่ายค่ะขอบคุณมากมากๆเด้อป้าจวนเด้
ขอบคุณครับ
อเสียจวนขอให้ร่ำขอให้รวย
ขึ้นไป
ขอให้รวยขึ้น สิเลาะ เดี๋ยวขึ้นมาสู้บ่ เดี๋ยวให้อาร้องก่อน
อันนี้เลขเงินเพิ่น962
962 อย่าลืมเด้องวดสิมานี่92บ้านเสียจวน
ตัวท้าย
เอา
กุหลาบอยากให้เพื่อนเด้อ
ครับ ขอฝากซิงเกิลใหม่ของแม่คู่กันกันแล้วกันก่อนสิฟังกุหลาบแดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นน้ำตาหล่นบนที่นอนของแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับนำมาสานต่ออัดไม้นะครับ ขอฝากไว้ใน